ทักทายทุกๆคนเด้อจ้า มื้อนี้แอนมีเมนูมาฝากทุกๆคนค่ะ นั่นก็คือเมนูแกงหน่อไม้ส้มใส่ปลากดค่ะ วิธีทำก็ง่ายๆค่ะ มาลงมือทำกันเลยจ้า อันดับแรกแอนสิตำกระเทียม ตะไคร้ แล้วก็บักพริกค่ะ แล้วก็เอาลงไปในน้ำซุปต้มให้สุกค่ะ ตามด้วยหน่อไม้ส้ม แล้วก็ใบมะกรูดจ้า พอหม้อเดือดแล้วแอนก็สิใส่ปลากดลงไปค่ะ แอนก็จะใส่ทัพพีกดๆให้น้ำท่วมปลาจักหน่อยค่ะ หลังจากนั้นแอนก็สิใส่ฝาหม้อปิดไว้ค่ะ ให้ปลามันสุก พอกะว่าปลาสุกแล้วค่ะ แอนก็สิเปิดฝาออกแล้วก็ปรุงรสด้วยน้ำปลาร้าค่ะ ตามด้วยน้ำปลาค่ะ แล้วก็ผงชูรส ปริมาณก็ใส่ตามรสชาติที่เฮาชอบกินเลยเด้อจ้า มักเค็ม มักจืด มักนัวก็ว่ากันไปเนาะค่ะ แอนจะบ่คนเด้อค่ะ แอนสิใส่เป็นทัพพีกดๆปลาลงไปให้เข้ากับน้ำซุปเอา แอนย้านเนื้อปลามันเละเนาะจ้า หลังจากที่ปรุงรสแล้วแอนก็สิปิดฝาไว้อีกรอบนึงค่ะ กะว่าเครื่องปรุงเข้ากันดีแล้ว แอนก็สิเปิดฝาแล้วก็ใส่ผักลงไปค่ะ มื้อนี้ก็มีต้นหอมกับผักอีตู่จ้า กดผักลงไปให้น้ำท่วมนิดนึงค่ะ แล้วก็รอจนผักสุก ใช้เวลาบ่โดนจ้า แค่นี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ แกงหน่อไม้ส้มใส่ปลากดค่ะ คึดอยากมาหลายมื้อแล้ว ไปตลาดเจอพอดีค่ะ เสียดายช่วงนี้ปลากดเพิ่นบ่ได้มีไข่เนาะค่ะ แต่ก็แซ่บคือเก่าจ้า หลังจากนั้นก็ตักใส่ถ้วยใส่จานเสิร์ฟได้เลยค่ะ เป็นจั่งใดจ้า มีผู้ใดมักเมนูนี้คือแอนบ่ค่ะ ถ้าผู้ใดมักเมนูนี้แอนก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดคอมเมนต์ แล้วก็กดติดตามให้แอนแหน่เด้อค่ะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปค่ะ สำหรับมื้อนี้แอนขอตัวลาไปก่อนเด้อค่ะ บ๊ายบาย